เมื่อก่อนมันทำทำเองนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละจ้าเดี๋ยวตรงนี้อย่างโล่งตรงนี้อย่างโล่งฉันจะเอา สามพัน ทุกคนฉันจะเอา สามพัน มันง่ายกว่า อ่าฮะเป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีพี่มิลินนะคะนะใครที่กำลังทำธุรกิจอยู่นะตามพี่มิลินได้เลยนะคะนะพี่มิลินจะมาแชร์ไอเดียประสบการณ์ต่างๆเนาะในการทำเอ่อ business ร้านเค้กนะคะเค้กหนึ่งปอนด์มันจะตัดได้หกถูกไหมเออเราก็บีบจุ๊บๆขายเป็นแบบว่าเป็นเค้กก้อน Happy Birthday ธรรมดาขายสามร้อยบาทปูเริ่มต้นมาจากจุดนั้นเหมือนกันนะสามร้อยบาทยังไม่พอจ้าถ้าเกิดไปร้านคาเฟ่แต่ว่าพอไปถึงหน้าร้านมันไม่ได้มีออเดอร์ที่จองก่อนเหมือนเค้กวันเกิดถูกไหมพอเราทำไปถึงมันก็แบบว่าเฮ้ยบางทีมันก็ไม่หมดนะเมื่อก่อนนะคราวเนี้ยก็เลยมานั่งคิดเอ้ยทำไมนะทำไมเราถึงแบบทำยังไงเราถึงจะ move จากเค้กธรรมดาของเราอะเพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อให้มันได้ ยอดขายที่มากขึ้นถูกไหมเพราะเราตั้งเป้าไว้แล้วเอ้ยเราจะต้องทำงานเราได้เงินเท่านั้นเท่านี้เราก็ตั้งเป้าเอาไว้สิ่งที่เขาชอบเราสามารถช่วยเขาได้อันเนี้ย เราก็จะเปลี่ยนจากไอเดียเราให้กลายเป็นกำไรได้นะเพราะว่า business มันคือการที่เรามีไอเดียที่สามารถช่วยลูกค้าได้เนาะเราก็ เปลี่ยนไอเดียของเราเป็นกำไรแล้วเรามาดูกันว่าเฮ้ยไอเดียตรงนี้ค่ะเราจะมีไอเดียอะไรได้บ้างที่จะแบบ ไปตอบโจทย์สักคนหนึ่งอะสักกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะที่แบบว่า สามารถ ชื่นชอบแล้วก็ตรงกับไอเดียที่เรา มีตรงกับไอเดียที่เราทำขึ้นมานะคะวันนี้ปูเริ่มจากตรงนี้ ปูเริ่มจากตรงนี้นะเค้กหนึ่งปอนด์เค้กหนึ่งปอนด์ธรรมดานะน้ำตาลหนึ่งก้อนตัวนี้นะแล้วปูจะบอก how to ในการทำนะนั่นก็คือเริ่มต้นด้วยการคุมการที่เราคุมตรงนี้ทุกคน เค้กมันจะดู จริงๆแล้วอ่ะการคุมแบบนี้มันช่วยช่วยยืดอายุการเก็บรักษาเค้กนะให้ได้นานมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าปูคลุมนั่นหมายความว่าตัวเค้กมันจะไม่ได้โดนอากาศมาก นะ มันก็จะเก็บรักษาเค้กได้นานขึ้นอันนี้เป็นวิธีการเก็บรักษาเค้กสมัยก่อนอ่ะวิธีการไม่ยากเลย การคุมให้เนื้อเค้กมันเรียบเนียนแล้วสามารถแต่งให้ดูหรูหราได้นะคะเราจะนวดให้เขาเนียนก่อนใครที่คุมเค้กแล้วบอกเค้กแตกหนึ่งในขั้นตอนที่จะทำให้เค้กแตกก็คือเรานวดไม่เนียนโลพวกนี้นะทุกคนให้ซื้อที่แบบหนักๆหนักๆเพราะอะไรเวลาโลเขาจะได้โลแบบว่า ออกมาได้ออกมาได้นะปึ๊บ ออกมาได้แบบนี้อืม โลออกทุกทิศทุกทางเลย อย่างก้อนเนี้ยเมื่อกี้เอามาก็ประมาณอยู่ที่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกรัมนะคะแล้วเราก็โลออก ความหนา ความหนาหลายคนแบบว่าเฮ้ยพี่แล้วมันต้องหนาเท่าไหร่ใช่ไหม หนา ปูอยากจะบอกแบบนี้ค่ะถ้าเกิดมือเก่านะ ถ้าเกิดมือเก่า ไม่ต้องหนาไม่ไม่ต้องหนามากอ่ะเพราะว่าเวลากินมันไม่ไม่ได้มันหวานเนาะไอตัวนี้มันหวาน ไม่ใช่ว่าแค่คุมน้ำตาลฟอนดอนแค่ทำงานน้ำตาลฟอนดอนแล้วราคาจะสูงได้มันไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคน มันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ เราต้องใส่ไอเดียเราเพิ่มเข้าไปอีก เดี๋ยวตรงนี้ขอหันมาทางนี้นะเพราะว่ามันเอียงมองไม่เห็นเนาะ อ่ะในขณะเดียวกันตรงนี้ตรงพื้นที่ตรงนี้จะเป็นการโลเพื่อมาคุมที่ขอบเค้กเพื่อมาปิดที่ขอบเค้กเนาะถึงขอบเค้กเราจะเรียบเราก็ตามแต่ถ้าเราทิ้งไว้เปล่าๆอย่างนี้นะทุกคนมันก็ไม่สวยถูกปะเราก็จะต้องหาไอเดียนี่เห็นไหมปูบอกไอเดียเปลี่ยนเป็นกำไรนะเราก็ต้องหาไอเดียมาใส่มาเติมเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะค่อยๆมีลายเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะถ้าใครเดาออกแล้วนะพิมพ์เข้ามาหน่อย เม็ดมุกเขามีเขามีขายแต่เราจะเอาไอเดียเม็ดมุกเนี่ยเราจะทำยังไงให้งานเค้กเราสวยขึ้นตรงเนี้ยก็ต้องใส่ไอเดียเข้าไปอ่ามันใช้เวลานานนิดนึงนะเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลากันมากเนาะ ก็เลย ให้ไอเดียมาช่วยไหมวันนี้สิ่งที่ลูกค้าต้องการคือเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเป็นชาแนลคลาสสิกซึ่งจะบอกว่าในนี้มีเป็นเค้กนะอันนี้ก็คือไอเดียที่เราอยากจะใส่เข้าไปเพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าเวลาตัดกินแล้วแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่น้ำตาล ทั้งหมดมันคือมีเค้กด้านในนะคุณนรีบอกสวยมากนะมันสวยได้แล้วทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะเรามีโมนไว้สำหรับทำโซ่นี่นี่ไอเดียของตัวกระเป๋าใบนี้เห็นไหมว่า ตรงตัว C ตัวนี้เราก็จะทำคล้องแบบไขว้กันอ่าถ้าเขาเป็นสายชาแนลจริงๆนะทุกคนถ้าเขาเป็นสายชาแนลจริงๆเนี่ยเขาต้องรู้เลยว่าอันเนี้ยมันคล้องกันถูกปะเราก็คือเก็บรายละเอียดตรงนี้เข้าไปเนี่ยเห็นไหมเราก็เพิ่มการแต่งเข้าไปค่ะจากการหมุนวงกลมข้างในหนึ่งก้อน ทำ ทำวงกลมเล็กๆมาประกบเห็นไหมมาประกบซ้อนๆกันก็อ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียใช่ไหม สมมติปูมีตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวปูจะวางให้ดูนะ อันนี้คือเราต้องบอกลูกค้าด้วยนะคะว่าเรามีสิ่งใดอยู่ต้องบอกนะแล้วก็ เราใช้เพื่ออะไรเราก็ต้องบอกเขาให้เขาเข้าใจเนาะให้ให้เคลียร์เข้าใจตรงกันนะคะอ่ะ ปึ๊บ ตัวนี้ติด Royal Icing Royal Icing ถ้าใครดู ดูวิธีการทำคุกกี้ในในหน้าเพจนะลองไล่ดูนะจะมีสูตร Royal Icing อยู่นะทุกคนไปลองทำกันได้ ไปลองทำกันได้อ่ะ แค่นี้สมมติปูมีแค่นี้เลย ปูมีแค่นี้เลย มันดูเป็นยังไงมันดูเป็นยังไงอะกระเป๋าปูสวยแล้วนะถูกไหมแบบนี้ปูว่ามันยังไม่จบปูยังไม่สามารถเก็บลูกค้าได้ในราคา สามพัน บาทนะสิ่งที่ปูทำได้ต่อไปคืออ่ะปู create ปู create ตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้เห็นไหมตัวนี้นี่ท่านได้จากแต่ใดมาอ่ะตัวนี้ท่านได้แต่ใดมาค่าได้จากนี้มานะนะใครหาไม่เจอทักไลน์ปูได้นะปูมีปูมีเห็นไหมมันมีหลายไซส์ด้วยแพ็คหนึ่งมันมีหลายไซส์จ้ามันไม่ใช่ธรรมดานะเห็นไหม <laughs> จะเอาไซส์ไหนบอกได้เฮ้มีทุกสิ่งอย่างสามไซส์ Jingle Bell ทุกคนคือเมื่อก่อนมันทำทำเองนะเอาตัวเอาวงกลมสองวงมามา มามาวางแล้วก็ค่อยๆเล็มทีละนิดให้มันต่อกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละจ้าเดี๋ยวนี้มีแบบนี้เลยครบเสร็จสับสามไซส์ให้เลือกสรรเนาะราคาก็ไม่แพงแต่จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ทักไลน์มาเราเล็งก่อนว่ามุมไหนมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรนะคะนำร่องลงไปก่อนแบบเนี้ยเขาเป็นโฟมเขาเป็นโฟมนะค่อยๆทำค่อยๆทำบอกตัวเองนี่แหละค่อยๆทำปึ๊บเห็นไหมทาน้ำก่อนตรงเนี้ยมันว่างเอาข้อความลงไปเลยแม่แต่ข้อความเนี่ยมันควรเป็นอะไรที่แบบว่าอันนี้เราทำไปทีละนิดนะนี่เห็นไหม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 สวยเนาะตัวนี้มันกดยากมากเลยนะเดี๋ยวมาสอนกดวันไหนมาสอนกดมันน้อยอ่ะมันบางอ่ะมันเลยแบบว่ายากเดี๋ยวเอามาให้ดูว่ามันคือแบบไหนนี่เห็นไหมดูเต็มขึ้นมาในทันตาเห็นเราต้องเลือกฟอนต์ให้มันเหมาะกับเค้กอย่างตัวชาแนลตัวเนี้ยกูเลือกฟอนต์นี้เลือกฟอนต์นี้มาใช้เพราะว่าฟอนต์พวกนี้มันคิคุไปสำหรับเค้กก้อนนี้แต่ถ้าเป็นเค้กสำหรับเด็กนะปูก็จะใช้ฟอนต์น่ารักตัวนี้เอ๊เริ่มสวยละเริ่มเต็มละตรงนี้ยังโล่งตรงนี้ยังโล่งฉันจะเอา สามพัน ทุกคนฉันจะเอา สามพัน มันต้องมีอีกมันต้องได้อีกปูก็หาไอเดียมาใส่แนวน้องโบจ้าน้องโบน้องโบมาอยู่ตรงนี้น้องโบเราให้มาอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมเพราะอะไรถึงอยู่ตรงนี้เพราะว่าไอ้นี้มีแล้วอันนี้ก็เพิ่มเข้าไปข้อความเป็นแบบนี้ข้อความเราก็จะทำเป็นป้ายเหมือนป้ายแท็กนี่เหมือนป้ายแท็กแบบนี้มันก็จะสวยงามขึ้นทุกคนดูนะไอเดียไอเดียบรรเจิดมากปึ๊บนี่เวลาวางไม่ได้จำเป็นต้องวางกันแบบตรงๆอย่างเดียวเราสามารถคดเคี้ยวเลี้ยวลดได้ตามตามความ create ของเราได้เลยเนาะเวลาเราทำงานเบเกอรี่พวกนี้เนาะเราต้องมีความ create นะจากนั้นทำอะไรต่อคะมันดูมันดูแบบว่าโล้นๆอยู่ใช่ไหมทุกคนมันดูแบบโล้นๆอยู่ใช่ปะสิ่งที่เราทำได้คือเราจะโรยจ้ะนี่ใครถ้าใครดูไลฟ์บ่อยๆนะจะรู้ว่าโหยการโรยเม็ดมุกเนี่ย <laughs> ช่วยชีวิตเราได้เยอะมากนะช่วยชีวิตเราได้เยอะมาก แล้วเวลาเราติดมันไม่ต้องแบบเรียบร้อยมากนะ หมายความว่าอะไร มันกระจายได้ ไม่ต้องแบบโอ้โหเรียงเคารพธงชาติเป็นแถวเป็นแนวอะไรอย่างงี้เนาะ เรียงให้เขาดูกระจายกระจายออกมานะคะได้ด้วย เวลาวางให้กดลงนิดนึง แล้วก็ทาน้ำบางๆนะคะ แล้วเราค่อยติดลงไปนะ นี่ คนที่เขาเอาเข้ามาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายกว่า อ่าฮะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะกับเค้กก้อนนี้ อุ้ย นี่ขนาดนั้นนะ แล้วนี่ก็คือทุกคน เป็นไอเดีย เป็นไอเดียของการที่เมื่อกี้ต้นไลฟ์เค้กหนึ่งก้อน หนึ่งปอนด์ บัตเตอร์เค้กธรรมดา เมื่อก่อน สิบ ปีที่แล้วขายอยู่สามร้อย ก้อนนี้ขาย สามพันห้าร้อย ก้อนนี้ขาย สามพันห้าร้อย วิธีการที่เราจะเปลี่ยนจากเค้กธรรมดาให้กลายเป็นเค้กมีมูลค่า เราทำได้ยังไงนะ ปูเชื่อว่าคลิปคลิปนี้นะ เพื่อนๆสามารถเอาไอเดียตรงนี้ไปใช้แล้วก็ไปเพิ่มมูลค่าเค้กของที่เรามีอยู่ หรือถ้าใครกำลังอยากจะเริ่มใหม่เนี่ย น่าจะได้ไอเดียในการจะเดินไปทางไหนอ่ะ หมายความว่ามันมีทั้งเค้กคาเฟ่ มันมีทั้งครัวซอง มันมีทั้งแบบว่าพับพาย มันมีทั้งเค้กทานนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่แบบว่า เฮ้ย งาน pastry มันมีนะ <laughs> มันมีศาสตร์นี้ที่มันขายได้มูลค่าเนาะ แต่ถ้าใครแบบว่า เฮ้ยพี่ฉันรีบแล้วอะ ฉันอยากจะเป็นเร็วๆ ฉันอยากจะเป็นหลายๆแบบ ฉันอยากจะแบบว่ามีเพื่อนเยอะมากเลยที่ต่อคิวรออะไรอย่างเงี้ย หรือ หรือมีนะ นักเรียนที่มาเรียนคือหนูใช้อยู่แล้วอ่ะพี่ หมายความว่าอะไร เพื่อนน่ะสั่งมาให้อยู่แล้ววันเกิด เพื่อนเพื่อนหนูเนี่ยเขาก็สั่งแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ หนูก็อยากเรียน อยากทำนะ วันนี้นะกูจะมาบอก ตัวนี้ ถ้าสำหรับตัวกระเป๋า ถ้าสำหรับตัวกระเป๋าตัวนี้นะ ใครอยู่ไกลไม่ต้องห่วงมีคอร์สออนไลน์ ใครอยู่ใกล้มาเรียนคอร์สสด มีคอร์สสดนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า เฮ้ย ในคอร์สออนไลน์เขาสอนอะไรบ้างนะ ในคอร์สออนไลน์สอนอะไรบ้างนี่คอร์สออนไลน์เป็นคอร์สกระเป๋า สีมันอาจจะส้มสดใส เอ้ย ไม่ใช่ส้ม เขาเรียกว่าอะไร สีเขียวแบบนี้นะ สีเขียวแบบนี้ เขียวเหนียวซับนะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าคอร์สคอร์สนี้สอนการแต่ง แต่งเค้กนะ คอร์สคอร์สนี้สอนการแต่งเค้ก แต่งเค้กแบบเป็นการตัดแต่งทรง จะบอกอย่างนี้ว่ากระเป๋าอ่ะมันมีหลายแบบ เดี๋ยวปูขอเอาหน้าปูขึ้นมาก่อน ตัวนี้เป็นคอร์สออนไลน์ อย่างที่บอกเนาะ มันมีทั้งคอร์สออนไลน์ แล้วก็ต้องมีทั้งคอร์สออฟไลน์ ถ้าใครสนใจลองดูว่าตัวเองเหมาะแบบไหน เดี๋ยวปูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เดี๋ยวปูจะอธิบายให้ฟัง แล้วถ้าใครสงสัยตรงไหนเนี่ย แจ้งมาได้เลย แจ้งมาได้เลยนะ คอร์สนี้นะ มันมีสอนทำเค้ก ตัดแต่งทรงเค้ก ถ้าเกิดเป็นชั้นเป็นกระเป๋าแบบเนี้ย ปูจะเรียกว่าการตัดแต่งทรงเค้กทุกคน อ่า มันจะไม่ได้เป็นเค้กก้อนเล็กเหมือนที่เราทำวันนี้นะ แล้วในคอร์สนี้นะทุกคน มันอธิบายละเอียดถึงขั้นตอนเนาะขั้นตอนต่างๆในการทำตั้งแต่อะไรตั้งแต่แบบแนะนำวิธีการใช้คอร์สเลยหลายคนแบบว่ากลัวเนาะออนไลน์ฉันจะเรียนรู้เรื่องไหมจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แนะนำอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะแนะนำอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้การเตรียมเค้กนั่นก็คือถ้าเรามีเนื้อเค้กแล้วเนี่ยถ้าจะตัดแต่งเป็นทรง Hermes ทำยังไงนะการผสมสีน้ำตาลฟอนดอนการเตรียมฐานรองเค้กการทำหูกระเป๋าการทำลายต่างๆนะหรือแม้แต่กระทั่งการแต่งส่วนประกอบต่างๆและการแต่งฐานรองเค้กอย่างที่ปูทำให้ดูในวันนี้นะคะซึ่งก็จะมีไอเดียอื่นๆนะเพิ่มเข้าไปอีกแล้วมีอะไรอีกบ้างโบนัสในคอร์สนี้เยอะมากทุกคนจะเอาให้ดูนะโบนัสคือแบบว่า เอาไปรับออเดอร์ได้แบบเยอะมากคือแบบแต่ละแบบมาจริงอยู่เราทำกระเป๋าได้แต่ถ้าเป็นแบบกระเป๋าใบอื่นมาสมมติปูทำชาแนลหลุยมาปูจะทำยังไงปูต้องมานั่งแกะแบบใหม่ถูกไหมมันจะเสียเวลาแต่ในคอร์สคอร์สนี้ค่ะปูมีให้เบ็ดเสร็จจบเสร็จสรรพตัวนี้คือ Chanel Boy นะตัวนี้คือชา Chanel Boy นะทุกคนเราก็มีวิธีการทำว่าเอ้ยเราจะทำตรงนั้นตรงนี้แบบไหนนะเป็น step by step เลยคือแบบว่า มันชัดมากอะอย่างเมื่อกี้ดูไลฟ์ชัดใช่ไหมอันนั้นอะชัดกว่า <laughs> อ่ะต่อไปนะคืออะไรคะคือ ตัวนี้อย่างที่บอกอ่ะถ้าลายอื่นมาเหรอพี่ฉันจะทำยังไงถ้าลายอื่นมาฉันจะทำยังไงก็มีวิธีการทำลายอื่นให้ด้วยนะมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ Prada ก็มี ซึ่งแต่ละแบบจะบอกว่ามันมันไม่เหมือนกันนะซึ่ง คือการทำกระเป๋าบอกอย่างนี้การทำกระเป๋าอ่ะมีเอ่อ มีการทำหนึ่งคือการตัดแต่งทรงเค้กถูกไหมสองคือการใส่เนื้อเค้กเข้าไปเพื่อวางบนเค้กหนึ่งปอนด์สองปอนด์สามคือการทำด้วยโมลซิลิโคนคือโมลซิลิโคนอ่ะมันมีมันมีโมลนะมันมีโมล มันจะมีในนั้นอยู่ประมาณมีโมลซิลิโคนข้างล่างไหมเดีย เออขอยืมหน่อยมันจะมีอยู่ประมาณสิบสองอันแต่ถ้าเป็นแบบอื่นแล้วเราต้องการใบเล็กอ่ะคือลูกค้าไม่ได้อยากจะจ่ายแพงลูกค้าอยากต้องการใบเล็กแค่แบบถือถือแบบเนี้ยเออในหุ่นผู้หญิงอ่ะเราจะต้องทำยังไงอันนี้ก็คือมีไอเดียนะในการที่จะทำว่าเราจะทำยังไงนะสามก็คือตัวโมลซิลิโคน วิธีการทำมันจะแตกต่างกันในแต่ละ step แต่ละ step นะปุ๊บต่อมาคือพาด้าไปแล้วต่อมาอันนี้จ้าอันนี้ที่บอกอันเล็กแต่ไม่มีโมล <laughs> อันเล็กแต่ไม่มีโมลนะอันเล็กแต่ไม่มีโมลต้องทำยังไงนะก็คือมีไอเดียบอกอันนี้คือ เราก็สามารถทำได้นะมีอะไรอีกคะในนี้นี่ที่บอก ที่ปูบอกคือตัวนี้อันนี้คือโมลอันนี้คือโมลซิลิโคนคราวนี้ปูให้ดูนะโมลซิลิโคนอะปกติมาเป็นแบบนี้ มาเป็นแบบนี้จ้ะ ไม่มี คำถามคือเฮ้ยถ้าเราได้โมลซิลิโคนมาแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อ มันได้แค่กดแล้วก็ออกมาใช่ไหมเพราะตอนแรกปูก็เป็นแบบนั้นคือมันทำยังไงวะคือกดลงไปแล้วยังไงวะออกมาเป็นกระเป๋าแล้วแล้วทำไมอ่ะแล้วสีมันเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะแล้วเราจะต้องทำยังไงอ่ะ ปูก็จะมีวิธีสอนนะว่าแบบว่า เราจะมาต่อตัวก้านตัวหูแตกแต่งเพิ่มเติมตกแต่งเพิ่มเติมยังไงให้ตัวกระเป๋าใบนี้เหมือนจริงมากที่สุดนะแล้วก็ทั้งหมดนี้ทุกคนทั้งหมดนี้คือ คือที่สอนในคอร์สคอร์สนี้ที่เป็นตัวโบนัสนะตัวหลักก็คือตัวตัดแต่งทรงกระเป๋า Hermes นะคะตัวหลักก็คือตัวนั้นแล้วพี่แล้วมันไปต่อยอดอะไรได้อีกอย่างวันนี้คือเราได้ก้อนนี้นะนะอย่างวันนี้เราได้ก้อนนี้นี่เราสามารถไปปรับเป็นสีแดงได้เราสามารถไปเติมกระเป๋าเติมเครื่องสำอางเติมอะไรพวกนี้เข้าไปได้ นะคือถ้าเราเรียกว่าอะไรอะถ้าเราสามารถ create กระเป๋าได้แล้วอะการทำเครื่องสำอางนะเป็นเรื่องที่แบบง่ายมากเค้กบางก้อนมีเครื่องสำอางอย่างเดียวก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้สูงแล้วนะหรือบางก้อนมีแค่กระเป๋าอย่างเดียวหรือแม้แต่กระทั่งก้อนนี้ มีผ้าเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราเห็นถ้าเราเห็นแบบแบบนี้ เราก็คิดออกแล้วเนาะเพราะว่าพี่ปูบอกว่าให้คิดเป็นรูปทรงเรขาคณิตผ้าที่วางอยู่ที่พื้นนั้นเขาเป็นทรงอะไรนะเขาเป็นทรงผืนผ้าแล้วฉันจะทำยังไงให้มันเป็นผ้าอ๋อฉันก็โลให้มันบางลงสิจ้าให้มันเป็นผ้าอ้าวแล้วตรงโลโก้ตัวนั้นน่ะตรงตัว C สองตัวฉันจะทำยังไงอ๋อพี่ปูเคยบอกให้ใช้อันนี้เราก็เอาไอเดียพวกนี้ไปประกอบกันทุกคนไปมัดรวมกันนะนะอันนี้เป็นตัวอย่าง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่อยากรู้ราคามากแล้วค่ะดูรอนานมากแล้ว <laughs> คนเดียวกันนะคะกับคนที่อยู่ในนี้คนเดียวกันนะคะกับคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะคอร์สกระเป๋าคอร์สนี้นะคะราคานะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีแบบกระเป๋าให้ดูทั้งหมดแปด แปดแบบในนั้นเนาะแล้วก็มีโบนัสกับการแต่งเค้กกระเป๋าในรูปแบบอื่นๆเข้าไปเติมไปให้เรื่อยๆนะคะนะคอร์สนี้ไม่ได้สอนทำเนื้อเค้กนะทุกคนเป็นการตกแต่งนะ เติมจากยอดที่เรามีอยู่นะถ้าเกิดใครสนใจคอร์สสอนทำเค้กจะมีคอร์สสูตรลับชูการีนะคะที่เพิ่มเติมเข้าไปนะ เราไปดูก่อนเราไปดูว่า ถ้าพี่ขา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีอะไรไหมคะมีอะไรที่พิเศษให้หนูบ้างไหมมีอะไรที่พิเศษให้หนูบ้างไหมนะ สำหรับทุกคนสำหรับนะใครที่ได้ดู คลิปนี้นะใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะเอาตัวใหญ่ๆหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น <laughs> เอาตัวใหญ่ๆนะเดี๋ยวไม่เห็นกันนะทุกคนนี่มันคือแบบว่าที่สุดของเจ้จะบอกว่ามันคุ้มค่ามากคือ เหลือเพียง เก้าพันเก้า เก้าพัน ไม่ใช่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทคอร์สนี้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะคะนะเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถทักไลน์ครูปู Sugaries เข้าไปได้เดี๋ยวจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะทุกคนเนาะไปดูซิว่าผลงานของเพื่อนๆนะมีอะไรบ้างตอนต้นคลิปนะทุกคนตอนต้นคลิปมีหนูเนยนะทักเข้ามาซึ่งก่อนหน้านี้หนูเนยมาแบบ คือหนูเนยเรียนเนาะแล้วก็ไปทำขายแล้วนะ เขาก็พัฒนาพัฒนาตัวเองเรื่อยๆทำร้านคาเฟ่อยู่แล้วแบบเป็นคนมีฝีมือนะคือ เราเห็นได้จากการที่แบบว่าน้องมาเรียนเนาะแล้วเราก็เห็นท่าทางต่างๆของน้องนะอ่ะอันนี้คือ Review น้องเนย น่ารักมากคือเอาไปทำแล้วเอาไปต่อยอดได้แบบว่า perfect ค่อนข้าง perfect นะสำหรับสำหรับเค้กก้อนนี้ด้วยการเลือกโทนสี การตกแต่งการใช้ฟอนต์ต่างๆครบหมดแล้วมีการ create ไอเดียต่างๆเข้าไปด้วยนะคะน้องเนยบอกว่าส่งรูปการบ้านค่ะใบนี้หมดเวลาทั้งวันนะคะช่วงแรกๆเป็นเรื่องปกติเลยนะแต่ว่าคุ้มค่ามากนะได้ไอเดียจากครูช่วยให้ทำได้ลูกค้าประทับใจมากๆเลยจะบอกว่า moment ที่ลูกค้าประทับใจมันคืออีก moment หนึ่งที่เราจะสามารถไปต่อยอดได้ตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะวันศุกร์หน้านะทุกคนนะเสร็จปุ๊บมีใครอีกบ้างอ่าถ้าเราไม่ทำขายหรอพี่เราไม่ได้อยากจะทำขายเราไปทำอะไรได้อีกบ้างอ่ะอย่างพี่โบ พี่โบเรียนคอร์สกระเป๋านะพี่โบเรียนคอร์สกระเป๋าแบบกระเป๋าแบบเนี้ยกระเป๋าแบบเนี้ยไปหนึ่งครั้งนะแล้วพี่โบก็ได้ออเดอร์มานะไม่รู้ไม่รู้จ่ายตังค์หรือไม่จ่ายตังค์นะแต่ว่าเป็นออเดอร์จากจากคนที่เห็นเค้กใบนี้ของเขาแล้วเขาก็มาทำเห็นไหมตัว Hermes อีกตัวหนึ่งนะอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือทุกคนต้องมีกระเป๋าอ่ะผู้หญิงอ่ะไม่ว่าแบบใดแบบหนึ่งอ่ะต้องมีกระเป๋านะต้องมีกระเป๋านะคะนะแล้วถ้าเกิดใครบอกว่าหืม พี่มีแต่ออนไลน์เหรอมีแต่ออนไลน์เหรอหนูแบบไม่ถนัดออนไลน์หรือว่าหนูอยู่ในกรุงเทพเดินทางได้ค่ะนะก็สามารถมาเรียนได้นะถ้าเกิดเป็นคอร์สสดทุกคนถ้าเกิดเป็นคอร์สสดสำหรับคอร์สกระเป๋านะคะสำหรับคอร์สกระเป๋าคอร์ส จะเป็น small group ตอนนี้ตอนนี้สามคนเท่านั้นเองครูเขาจะดูได้ทั่วถึงมากจะเป็น small group นะแล้วก็เรียนแค่สามคนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะแต่ถ้าใครเรียนแบบว่าอยากจะทำเนื้อเค้กด้วยอะพี่แบบว่า เอาให้มันเสร็จสรรพทีเดียวเลยจบออกไปแล้วทำขายได้เลยอย่างเงี้ยก็คือจะเรียนตัวเนื้อเค้กด้วยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก สองพัน บาทนะคะสำหรับตัวคอร์สเค้กกระเป๋านะซึ่งจะบอกว่ามันมีให้ฝึกมือได้คุ้มกว่านั้น ครับผมอย่างของน้องเนยเราก็พี่ๆทั้งสามคนเนี่ยพี่ๆทั้งสามคนที่มาเรียนเนี่ยเขาลงเรียนแบบนี้ เขาลงเรียนแบบเป็นแพ็กเกจค่ะทุกคนเขาลงเรียนแบบเป็นแพ็กเกจนะคะนี่เดี๋ยวเอาเอาให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ครับลูกนี่ทุกคน
เส้นที่ยาวที่สุด
อือหือเขาลงเรียนแบบเป็นแพ็กเกจค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการที่อยากจะฝึกมือต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วก็อย่างที่บอกเค้กที่เข้ามาแต่ละก้อนไม่เหมือนกันนะคะก็จะเป็นแพ็กเกจแบบห้าครั้งสิบครั้งห้าครั้งจะได้อะไรบ้างห้าครั้งเนี่ยก็คือเรียนแบบไหนก็ได้เห็นไหมว่าแต่ละวันแต่ละเดือนนะคะเขาจะมีแบบแต่ละแบบเนาะแตกต่างกันไปเราก็สามารถเลือกเรียนได้ว่าเราจะเรียนแบบไหนนะคะห้าครั้งจะตกอยู่ที่ สองหมื่น เก้าพันห้าร้อย ตกแบบหนึ่งอ่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วทุกครั้งนะที่มาเรียนก็จะได้เค้กกลับบ้าน ทุกครั้งเลยที่มาเรียนจะได้เค้กกลับบ้านนะคะ ทุกคนก็อาจจะไปให้วันเกิดหรือว่าอาจจะให้คนแบบรอบตัวเราที่เกิดเพื่อเป็นการโปรโมทไปในตัวถ้าเราจะทำขายนะแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญไม่ว่าจะห้าครั้งหรือสิบครั้งแถม เขาเรียกอะไร แถมการเรียนทำเค้กที่ขายอยู่นะคะ ที่ปูขายอยู่นะ สอนตอนช่วงเช้านะ แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่งนะคะสำหรับการทำเค้กแถมฟรีให้หนึ่งครั้งนะคะสำหรับใครที่ลงสิบครั้งนะคะ มีฟรีคอร์สปั้นคนแบบ deep dive เพื่อที่จะไปฝึกมือในการปั้นคนต่อนะ เพื่อที่จะไปฝึกมือในการปั้นคนต่อสำหรับใครที่ลงสิบครั้งเนี่ยจะเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แค่นั้นเองนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อครั้ง คือได้เค้กก้อนนี้กลับบ้านไปก็คือคุ้มแล้ว ตัวนี้ปูขาย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ขาย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็คือเค้กก้อนหนึ่งก็คุ้มแล้วนะคะ ในการที่เราจะเอาไปเริ่มทำนะอ่ะสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ ต้องมีอะไรดีๆนะทุกคน ต้องมีอะไรดีๆนะทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสมัครแพ็กเกจทุกคน ใครสมัครแบบเป็นแพ็กเกจที่แบบราคามันถูกแล้วอะต่อครั้งอะปูแถมคอร์สเอาไปให้ฝึกมือ แถมคอร์สออนไลน์ตัวนั้นที่มีหลายๆแบบเอาไปให้ฝึกมือนะคะ แถมให้ไปเลย แถมให้ไปเลยอีกคอร์สหนึ่งนะ ถ้าใครสนใจสามารถทักไลน์ครูปูจ้ะ ทักไลน์ครูปู Sugaries กันได้เลย ครูปูอ่าน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ทักไลน์ได้เลยนะ สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ทักไลน์เข้าไปได้เลย แล้วแจ้งพี่แอดมินเข้าไปเลยนะคะว่า สมัครคอร์สอะไร ถ้าเกิดเป็นคอร์สตัว ตัวกระเป๋าก็เดี๋ยวพี่เอารูปให้แคปนะ พี่แอดมินเขาจะได้เข้าใจเลยนะว่า เฮ้ย เราอยากจะเอาคอร์สออนไลน์ ซึ่งพี่เขาลดราคาให้เรานะ แอดมินอย่านะ อย่าบอกอย่างนี้ นี่แคปไปเลย ถ้าเกิดใครสนใจคอร์สออนไลน์ แคปตัวนี้แจ้งแอดมินเข้าไปได้เลยนะคะนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจตัวแพ็กเกจ ใครสนใจตัวแพ็กเกจ แคปรูปนี้เข้าไปพี่แอดมินบอกว่าครูปูบอกแล้วค่ะว่า ให้ฟรีคอร์สออนไลน์นะ จะบอกว่าอยากให้ดู Review ของน้องเนยจัง น้องเนยทำได้แล้วนะ คือน้องเนยทำได้แล้ว แต่สิ่งที่น้องเนยทำมากกว่านั้นคือ น้องบอกว่าต้องขอบคุณครูมากๆเลย ไว้เนยจะหาโอกาสไปเรียนเพิ่มเติม เห็นไหมว่า ไม่ใช่น้องเนยทำเค้กไม่ได้นะ น้องเนยทำได้แล้ว แล้วก็ทำได้ดี แต่สิ่งที่เขาทำคือเขา keep learning ทุกคน เขาทำให้มันดีขึ้นทุกวันทุกวัน ทำให้มันดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา จากแบบว่าเป็น แอร์โฮสเตส อะแล้วเปลี่ยนมาทำเค้กอะปูว่ายากแล้วอะแต่การที่แบบเขา keep learning อยู่ตลอดเวลาทำให้เขาประสบความสำเร็จได้นะ แล้วก็หลายๆคนที่แบบว่ามาฝึกมือจากที่แบบยังไม่มีประสบการณ์นะ ยังไม่มีประสบการณ์เขาก็ทำกันได้ เช่นปูจะให้ดูของ ของน้องคนนี้ เห็นไหม อันนี้เขาคือเขาบอกว่าหนูเอามาอวดค่ะ ลูกค้าคนแรกหลังจากที่เรียนมา นี่เขาก็คือเอาประสบการณ์ที่เขาได้เรียนมา เอาไปเอาไปทำเขาเรียกว่าอะไรสมมติขายก้อนเนี้ยขายก้อนแรกเนี่ยมันอาจจะได้ทุนคืนมาแค่แบบบางส่วนของคอร์สเรียนถูกไหมแต่อย่าลืมว่าความรู้อ่ะมันติดตัวเราไปตลอดเพราะก้อนที่สองก้อนที่สามก้อนที่สี่ก้อนต่อไปหลังจากเนี้ยมันคือกำไรของเราแล้วเนาะมันคือกำไรมันคือต้นทุนต่างๆของเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนาะถ้าเกิดใครสนใจปูอยากให้หาความรู้เพิ่มเติมนะคะหาความรู้เพิ่มเติมในการทำไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณ ถ้าเกิดคุณสนใจคอร์สเค้กสามมิติก็เป็นสามมิติถ้าคุณสนใจเป็นขนมปังก็หาความรู้ขนมปังถ้าคุณสนใจครัวซองหาความรู้ครัวซองนะหาเสร็จอย่าลืมว่าสำคัญที่สุดคือการลงมือทำทุกคนต้องลงมือทำนะคะ <laughs> พี่น้อยบอกว่าถ้าอยู่ใกล้จะไปเรียนอีกเลยพี่น้อยเนี่ยอยู่เพชรบูรณ์นะทุกคนพี่สุนีนี่มาจากเดนมาร์กมาทุกครั้งที่กลับมาเขาก็จะมาเติมเติมความรู้เติมไอเดียต่างๆเข้าไปเนาะอย่างน้องเปิ้ลเดี๋ยวอยู่ยะลามาตอนนี้ที่ยะลาก็มีเค้กสามมิติขายแล้วแบบนี้นะพี่น้อยมาเพชรบูรณ์ก็มีแล้วแบบนี้นะทุกคนก็คือ อยู่ที่ไหนถ้าเราตั้งใจอ่ะเรามาได้นะเรามาได้ถ้าเกิดใครแบบหัวไกลหรือว่า เออเราแบบอยากจะฝึกมือก่อน ออนไลน์ช่วยได้หลายๆคนที่เรียนออนไลน์ทำได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะคะทุกคนทำได้ผลลัพธ์เหมือนกันแต่ระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะนานนิดนึงเพราะเราค่อยๆฝึกมือเนาะแต่ถ้าการมาเรียนสดคือวันหนึ่งเรารู้เรื่องเลยว่าเราแบบชอบหรือไม่ชอบนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ฝากไว้นะคะทุกคนสำหรับคอร์สเค้กกระเป๋านะคะถ้าเกิดใครสนใจทักไลน์ได้เลยไหนล่ะไลน์ครูปูอยู่ไหนคะ นี่ทักไลน์ครูปู Sugaries สแกน สแกนหน้าปูเข้าไปได้เลยนะคะสแกนเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็แจ้งพี่แอดมินเนาะว่า สนใจคอร์สเค้กกระเป๋าแล้วก็เอาอันนี้แหละมันมีลดราคาหน้าไลฟ์เอาอันนี้ค่ะแบบนี้บอกพี่เขาไปนะแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ติดตรงไหนทักมาถามได้ว่าแบบหนูติดตรงนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เนาะถ้าเราได้รู้ step ของกันนะว่าแบบเอ้ยน้องของน้องเนี่ย step อย่างนี้ถูกไหมเราทำมาถึงตรงนี้แล้วเราติดตรงไหนเนี่ยเราจะได้ต่อยอดจากสิ่งที่เราเป็นได้เนาะเราก็ให้คำปรึกษาได้ว่าเอ้ยเราจะควรจะปรับยังไงแบบไหนยังไงนะคะก็จะสามารถทำได้เช่นกันนะโอเค ถ้าใครอยากจะลงลึกและอยากจะไปเร็วอยากจะทำขายแล้วการลงเรียนคอร์สประหยัดเวลาซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรานะคือเรื่องเวลาประหยัดเวลาได้มากนะคะก็ละสามร้อยไปเป็น สามพัน ได้ สามพันห้าร้อย ด้วยอ่ะก็ละสามร้อยไปเป็น สามพันห้าร้อย ได้มีไอเดียยังไงแล้วก็เขาเรียกว่าทำยังไงอ่ะให้ลูกค้าไม่ต่อทำยังไงให้ลูกค้ายอมจ่ายเดี๋ยวปูจะมาแชร์กันในศุกร์หน้านะคะอยากให้กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะแล้วอย่าลืมทักไลน์ไปนะคะสวัสดีค่ะ